ความรู้สึกว่าไม่บอกแต่บางครั้งบางอย่างจะพูดไม่ได้นะคะทุกคนป้านาบอกเลยนะคะบางคำพูดที่ผิดกฎชุมชนพูดออกมาแล้วจะผิดกฎของแพลตฟอร์มเขานะคะคำพูดบางคำพูดจะพูดไม่ได้นะคะเพราะว่าบางคนถามป้านาถเลยว่าทำไมไม่บอกทำไมไม่พูดบางครั้งบางอย่างจะพูดไม่ได้บอกเลยนะคะบอกเลยพูดไม่ได้ที่ไม่พูดนะคะเพราะบางครั้งพูดไม่ได้ถ้าไปพูดในข้อความอื่นพูดได้แต่ในข้อความนี้ จะเป็นการเชิญชวน ทุกคนนึกออกเนาะคนที่ทำช่องจะเข้าใจนะคะแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ทำช่องไม่ได้ทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์มต่างๆจะไม่เข้าใจนะคะโปรดเข้าใจตรงกันนะคะโปรดเข้าใจป้านาถด้วยนะคะเพราะหลายคนอาจจะอารมณ์เสียใส่อารมณ์ว่าทำไมไม่บอกราคามาเลยนะคะบอกเลยว่าบางครั้งพูดไม่ได้นะคะผิดกฎแล้วช่องปลิวค่ะนะคะพูดได้ก็พูดค่ะอย่างเช่นเหรียญนี้ เหรียญ5 บาทปี2555 2525ค่ะ5 บาท ครุฑ ตรงปี2525อันนี้เป็นรับซื้อเหรียญละ30 บาทชัดเจนนะคะ ค่ะเหรียญ5 บาทครุฑตรงเนี่ยค่ะครุฑตรงนะคะที่เหรียญเขาจะเขียนเลย2525นะคะรับซื้อในราคาเหรียญละ30 บาทนะคะ ขั้นตอนและช่องทางป้านาก็บอกตลอดเนาะว่าส่งยังไงนะคะนี่ป้านาก็รับนะคะแต่ไม่ใช่เยินนะคะเนี่ยเขาไม่ได้เยินเขาดำเฉยๆค่ะเขาเหมือนประมาณว่าเหรียญประสบการณ์ <laughs> ประมาณนั้นนะคะก็ว่ากันไปเนาะเหรียญครุฑค่ะครุฑ1 บาทปี17ครุฑบาทปี17ค่ะครุฑบาทปี17นะคะครุฑบาทจะมีปีเดียวเลยค่ะรัชกาลที่9นะคะ ป้านารับซื้อในราคาเหรียญละ20 บาทช่องทางการติดต่อป้านาจะบอกตลอดเลยนะคะว่า ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาดูนะคะถ้าไม่มีช่องทางติดต่อไม่มีไลน์กันก็บอกมาป้านาให้ไลน์แต่จะมาถามไม่เฉยว่ารับจริงไหมราคาเท่าไหร่นั้นมันไม่ตอบนะคะถือว่าเป็นการที่ ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับท่านอื่นนะคะ เพราะป้านาบอกตลอดเลยว่าถ้าต้องการขายให้ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาดูป้านาประเมินราคาเสร็จแล้วได้ที่อยู่ไปส่งของมาของถึงโอนเงินทันทีค่ะง่ายๆเลยไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะช่องป้านาค่ะง่ายๆที่สุดเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นห้ามโอนตังเด็ดขาดนะคะห้ามโอนตัง ซื้อขายกับป้านาไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีนะคะให้ทำใบให้โอนตังให้อะไรไม่มีนะคะบอกเลยว่าช่องป้านาไม่มีการโอนตังทำใบใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่งเหรียญมาป้านาโอนเงินนะคะจบแค่นี้ง่ายๆแต่มาดูเหรียญนี้ <laughs> เห็นไหมคะเหรียญเรียกเหรียญมีประสบการณ์เนาะเหรียญครุฑเหรียญครุฑ เก้าเหลี่ยมค่ะ เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมดำๆแบบนี้ขายได้นะคะทุกคนดำๆแบบนี้นะคะไม่บิ่นนะคะนี่เขาดำไม่เฉยป้านาคิดว่าน่าจะฟื้นฟูได้น่าจะแก้ไขได้อะค่ะ เหรียญครุฑ ปี 2515นะคะครุฑเหรียญนี้ครุฑ อะไรนะครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑเก้าเหลี่ยมเขาจะปี2515เนาะ ค่ะเหรียญ5 บาทเหรียญแรกของรัชกาลที่9อ่ะ เหรียญเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจะเป็นธนบัตรใช่ไหมคะ เป็นจากธนบัตร รุ่นสุดท้าย5 บาทสุดท้ายแล้วจะเป็นแบบที่11ธนบัตรสุดท้ายนะคะเป็นธนบัตรที่เราใช้กันอยู่5 บาทแบบที่11ต่อจากนั้นมาก็มาเป็นเหรียญ นะคะเหรียญแรกของรัชกาลที่9นะคะเหรียญ5 บาทแรกก็จะเป็นเหรียญนี้เลยนะคะเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมเป็นเหรียญครุฑ5 บาทแรกของรัชกาลที่9ปี2515ค่ะป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ30 บาท สภาพนี้ก็ได้30นะคะเนี่ยค่ะป้านาถไม่ได้ดูว่า แท้ไม่แท้นะคะอันนี้คือปกติป้านาถรับอะคือต้องรับแท้นะคะ30 บาทแต่เผอิญว่าอันนี้คนช่วยไม่อยู่เพราะมืดแล้วฝนตก น้องๆทีมงานไม่อยู่ป้านาถเลยอนุโลมให้บอกเอาไม่เป็นไรก็รับ30ไม่ต้องดูว่าแท้ไม่แท้ค่ะตามนี้นะคะครุฑเก้าเหลี่ยมรับ30 บาท